รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบห้าค่ะ แต่สำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอะไรจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส สานพลังเทศบาลเมืองน่าน ยู ดี ซี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ หนุนจังหวัดน่านเป็นจังหวัดแรกส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ภายใต้นโยบายเมืองสุขภาพดี หรือบลูโซน ของกระทรวงสาธารณสุข ชูชุมชนน้ำล้อมเทศบาลเมืองน่าน ต้นแบบเมืองที่เป็นมิตร เพื่อผู้สูงอายุและทุกคน จัดทีมช่างชุมชนออกแบบปรับปรุงบ้านคนสูงอายุ คนพิการที่อยู่เพียงลำพัง โดยนายแพทย์พงเทพ วงศ์วชระไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส พร้อมด้วยนางพรณีผู้ประเสริฐ ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส และรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วุฒิการ ปุรพรหม หัวหน้าศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคนหรือ ยู ดี ซี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้การออกแบบ และปรับปรุงบ้านพักของผู้สูงอายุ ตามแนวคิดการออกแบบเพื่อทุกคน ในพื้นที่ที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุและทุกคน
สสเองนะครับเราสนับสนุนเรื่องของการที่จะนำสิ่งที่เรียกว่าการออกแบบเพื่อทุกคนหรือ Universal Design ในการที่นำวิชาการนั้นขยายไปสู่ทั้งส่วนของชุมชนและส่วนของบ้านพักอาศัย โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือส่วนบ้านพักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการ ซึ่งอาจจะหมายรวมถึงผู้สูงอายุผู้พิการที่มีสถานะทั้งที่ดีและปรับสภาพได้เอง หรืออีกกลุ่มที่สำคัญก็คือกลุ่มที่ไม่สามารถจะปรับสภาพได้เองได้ การที่ทำงานร่วมระหว่างคณะสถาปัตย์จะมาจับมือร่วมกับท้องถิ่นเทศบาลเมืองน่าน ผู้นำชุมชนในท้องที่นั้น ในการที่จะมามองครับว่าหมู่บ้านไหน ชุมชนไหนหรือว่าตัวบ้านที่มีผู้สูงอายุ หรือว่าผู้พิการนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วน อาจจะมีเพิ่งมีความพิการที่เกิดขึ้น หรือพิการนานแล้วแต่อาจจะขาดซึ่งคนที่จะดูแลเป็นประจำอยู่บ้านคนเดียว ส่วนตรงนี้แหละครับจำเป็นครับว่าจะต้องมีคนเข้าไปช่วยในการที่ปรับสภาพบ้านอย่างเหมาะสมถูกหลักวิชาการ แล้วก็มีงบประมาณนะครับที่จะเข้าไปดูแลและที่สำคัญที่สุดคือทำให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการนั้นมีความพึงพอใจกับถิ่นที่อยู่อาศัยด้วย แน่นอนครับว่าผู้สูงอายุเองจะมีความต้องการที่อยากให้บ้าน ซึ่งเคยอยู่มานานนั้นมีความคุ้นเคยและเหมือนเดิมมากที่สุด แต่อย่างไรก็ดีเมื่อความพิการเกิดขึ้นก็จำเป็นต้องปรับสภาพบ้าน เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอย่างได้มีอิสระและลดการพึ่งพาพึ่งพิงที่จะต้องเข้ามาช่วย ดังนั้นการปรับสภาพบ้านจึงเป็นส่วนสำคัญของการที่ทำให้เขามีสุขภาวะที่ดี ที่สำคัญที่สุดทำให้เขามีความสุขกับการที่ได้อยู่ที่บ้าน การที่เราจะขยายผลต่อไป การที่ว่าจะทำอย่างไรให้เทศบาลเมืองน่าน จังหวัดน่านนั้นเป็นพื้นที่ต้นแบบในการที่ขยายไปในตำบลอื่นๆ อำเภออื่นๆ กระจายไปทั่วจังหวัดในการใช้วิชาการที่จะไปร่วมไม้ร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการ ซึ่งก็มีทั้งอบจ.และมีสปสช.ทำงานอยู่ หรือร่วมมือกับทางกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ก็จะสามารถที่จะมีงบประมาณต่างๆที่เข้าไปร่วมมือในการพัฒนาสภาพบ้านปรับสภาพบ้านในผู้ที่อาจจะมีเศรษฐฐานะที่ไม่ดี และทำให้เกิดการกระจายของการดูแลและการออกแบบเพื่อทุกคนกระจายไปทุกบ้านพักอาศัยที่ต้องการ ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายครับ และต้องฝากให้ทุกคนทุกส่วนทุกจังหวัดนะครับ จะต้องเข้ามามองเข้ามาดู และก็สามารถที่จะใช้ความรู้เชิงวิชาการในการออกแบบนั้นทำให้ทุกคนมีความสุข และอยู่ที่บ้านพักอาศัย และสามารถออกไปนอกบ้านในพื้นที่สาธารณะได้อย่างเหมาะสมได้อย่างสมดุลและมีความสุขครับ
การขับเคลื่อนพื้นที่ต้นแบบเมืองที่เป็นมิตรในจังหวัดน่าน มีชุมชนน้ำล้อมเป็นพื้นที่นำร่อง หนึ่งใน สามสิบเอ็ด ชุมชนของเทศบาลเมืองน่าน โดดเด่นในการสร้างต้นแบบที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ และเตรียมขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆต่อไป ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วุฒิการปุรพรมหัวหน้าศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคน มหาวิทยาลัยแม่โจ้กล่าวว่า
ผมในนาม Universal Design Center นะครับในกลุ่มภาคเหนือได้รับมอบหมายจากสสมาในผู้ประสานงานระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองน่านโรงพยาบาลน่านแล้วก็สถาบันการศึกษาที่อยู่ภายใต้ ยู ดี ซี เราในการปรับปรุงบ้าน อันดับแรกที่เข้าสู่บ้านพักอาศัย ในกรณีบ้านพักอาศัยประเดิมทีแรกคือที่เราไปดูคือต้องเป็นพื้นที่ที่ผู้อยู่อาศัยเนี่ยใช้ชีวิตนานที่สุดจะมีอยู่สองพื้นที่คือห้องน้ำกับห้องนอนครับห้องน้ำกับห้องนอนเป็นสองจุดหลักๆเลยที่ทางเราเข้าไปประเมินว่าพื้นที่ทำกิจกรรมของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ไปดูว่าลักษณะพฤติกรรมของเขาตั้งแต่ตื่นเช้ามายามที่ตกเย็นมาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างในบ้านหลังนั้น แล้วตัวไหนบ้างที่ไปช่วยส่งเสริมเขานะครับ อันดับแรกที่พบเจอในปัญหาพื้นที่เทศบาลเมืองน่านคือว่าห้องน้ำที่ใช้ในบ้านพักอาศัยแต่ละที่เนี่ยค่อนข้างจะมืดแล้วก็มีแสงสว่างไม่เพียงพอ อันดับแรกก่อนที่จะติดตั้งราวจับก็คือ เราต้องเพิ่มแสงสว่างให้เขาไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติก็ดีแสงจากดวงโคม daylight ก็ดี lighting ก็ดีก็จะทำให้เขามองเห็นเยอะขึ้นพอเขามองเห็นเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยอุปกรณ์ราวจับอะไรต่างๆ ก็ต้องติดตั้งตามพฤติกรรมของเขา บางคนใช้วีลแชร์ บางคนนั่ง บางคนคลาน เราก็ต้องติดตั้งราวจับให้ได้ระดับเขา ฉะนั้นมาตรฐานราวจับตามสากลเนี่ยเราต้อง adapt หรือปรับปรุงให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในบ้านแต่ละหลังให้มากยิ่งขึ้น ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็จะเป็นผลต่อว่าเราจะไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนัก ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะอยู่ไม่สนุก แล้วสุดท้ายเนี่ยการปรับเปลี่ยนให้เขาเนี่ยบ้านก็จะเป็นสิ่งท้ายที่เขาอยู่อาศัยแล้วมีความสุขมากที่สุดครับ
จังหวัดน่านเป็นต้นแบบเมืองที่เป็นมิตรของภาคเหนือ โดยความร่วมมือของศูนย์ ยู ดี ซี จากสถาบันการศึกษา ห้า แห่ง คือ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพะเยา โดยร่วมกับโรงพยาบาลน่าน เทศบาลเมืองน่าน ชมรมผู้สูงอายุ ภาคเอกชน มีกระบวนการรับฟังความเห็นจากคนในพื้นที่ รวบรวมความเห็นส่งต่อให้กองช่างไปดำเนินงาน ตลอดการทำงาน สอง ปี จนเห็นผลลัพธ์เป็นรูปธรรม
ในเทศบาลก็เป็นภารกิจของเทศบาลอยู่แล้วที่ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน เป็นโอกาสที่ทางสสสและยูดีนะครับได้ให้ความรู้ทีมงานของกองช่างและชุมชน เพื่อจะได้ป้องกันการหกล้ม การที่อยู่บ้านอาศัยอย่างมีความสุข แต่ในส่วนของเทศบาลนะครับเป็นผู้ปฏิบัติ ปัญหาที่เราเจอต่างๆเนี่ยเราพยายาม apply ในสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือเรื่องวิธีแนวทางปฏิบัติของงบประมาณ บางสิ่งบางอย่างในระเบียบจะเขียนว่าให้ดำเนินการได้ แต่ดำเนินการได้บางส่วน หารือทั้งนิติกร และหารือทั้งตรวจสอบภายใน เราพยายามจะทำให้ถึงเป้าหมายที่สุด เพราะนั้นปัญหาเนี่ยคงได้รับการแก้ไขในอนาคต ซึ่งปัญหาที่ลงพื้นที่เนี่ยงบประมาณไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ปัญหาแนวทางปฏิบัติ แต่เท่าที่ปฏิบัติมาก็ไม่มีปัญหาในนามของท้องถิ่น เราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่อย่างมีความสุข โดยเฉพาะในเทศบาลเป็นที่รองรับการบริหารจัดการ การบริการประชาชนจะต้องปรับปรุงพื้นที่ของเราก่อนให้ดีที่สุด ท่านจะเห็นว่าทุกอาคารเราจะมีทางลาดสำหรับคนพิการ และมีวีลแชร์ และเป็นศูนย์รวมต่างๆเนี่ยเราต้องบริหารจัดการในส่วนที่จะให้ทุกคนได้เข้าถึงในการบริการ มีที่จอดรถ มีทางลาดคนพิการ หรือแม้แต่คนพิการมาเรามีวีลแชร์ให้ให้ยืม รถหนึ่งหกเก้าเราก็มี นอกเหนือจากที่ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ อาคารนี้ในอนาคตก็จะเป็นอาคารหนึ่งที่จะรองรับกับผู้สูงอายุคนพิการที่จะต้องไปตรวจเช็คร่างกายอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปอัดที่โรงพยาบาลเหมือนสาขาหนึ่งเทศบาลก็ดีใจนะครับที่ทางสสสและคุณหมอและก็ทีมยูดีที่ได้มากระตุ้นให้กำลังใจพวกเรานะครับก็จะทำให้ดีสุดครับ
สังคมเราเป็นสังคมของผู้สูงอายุ จังหวัดน่านเองก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เทศบาลน่านเองเนี่ยมีผู้สูงอายุถึงหนึ่งในสามนะคะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูแลสุขภาพในแง่ของการรักษาอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ไม่ทันกับความเสื่อมของผู้สูงอายุของของร่างกายโดยธรรมชาติรวมทั้งผู้พิการด้วยนะคะ ดังนั้นการที่เรามีการป้องกันการส่งเสริม โดยเฉพาะในส่วนของการทำให้สิ่งแวดล้อมมีความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสาธารณะเอง หรือว่าสิ่งแวดล้อมในพื้นที่บ้าน เราได้มีการปรับเปลี่ยนสภาพบ้านให้กับผู้พิการรวมทั้งผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยระยะท้ายหลายๆรายนะคะ ก็พบว่าหลายๆท่านเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกเหนือจากเราทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ หลังจากที่จะกลายเป็นผู้พิการหรือว่ากลายเป็นผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะ แต่ว่าการที่มีสิ่งแวดล้อมหรือว่ามีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่ทางท้องที่นะคะ ทางเทศบาลหรือทางพมจ.เอง หรือทางอบจ.เนี่ยได้ให้ทุนในการสนับสนุน บวกกับทาง ยู ดี ซี แล้วก็สสสเนี่ยได้ให้ในเรื่องของความรู้ เราก็ได้ใช้เวลาที่ น้อยนะคะในการที่จะปรับสภาพแล้วก็ทำให้มีประโยชน์สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยจริงๆนะคะเราก็พบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของสภาวะจิตใจต่างๆของเขาดีขึ้น หลายๆคนเนี่ยเรียกว่าหมดอาลัยตายอยากเนาะในในในตอนแรกที่กลายเป็นผู้พิการหรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ แต่การที่มีหลายๆมือเนี่ยค่ะที่ที่ยื่นเข้าไปช่วยเหลือเขา ครอบครัวก็รู้สึกว่านอกเหนือจากตัวครอบครัวเองเนี่ยก็มีภาคส่วนต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือค่ะ ก็ทำให้ทั้งส่วนของผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ สี่ หน่วยงานได้แก่ โรงพยาบาลน่าน จุฬาภรณราชวิทยาลัย สมาคมสถาปัตย์ภาคเหนือ และวิทยาลัยชุมชนในการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อพัฒนาแนวทางการทำงานของ ยู ดี ซี ในจังหวัดน่าน ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง
สิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะฮะ กับ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า และ ดี วี เอ Thanks God It's Fan Day วันแฟนแห่งชาติ Presented by Mama
ที จี ไอ เอฟ Thank God It's Fan Day Concert วันแฟนแห่งชาติสร้างปรากฏการณ์อีเวนต์รวมคนคลั่งรักกว่า สามพัน คน หลัง ดี วี เอ ผนึกเฟก หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เนรมิตอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้กลายเป็นดินแดนหวานฉ่ำ ด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินขวัญใจคน in love โดยงานได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พร้อมสถิติการจำหน่ายบัตร Early Bird หนึ่งพัน ใบหมดในเวลา สาม นาที โดยนายณัฐพลเกษมวิลาสประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารบริษัท ดี วี เอ จำกัดมหาชนกล่าวว่า
ณัฐพลนะครับประเสริฐวิราชประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดี วี เอ นะครับ เป็นผู้ร่วมจัดงานของเอ่อ ที จี ไอ เอฟ ครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเริ่มจากความสำเร็จเนาะของงานที่แล้วที่เราจัดที่สยามฮาโลวีนที่เอ่อสยามสแควร์นะครับ ก็มี traffic เข้ามาเยอะมากนะครับ สามวัน สามแสนคนก็เลยเราก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะจับมือกับ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ต่อที่จะเอ่อจัดจัดงานคอนเสิร์ตอีเวนต์เพิ่มนะครับ จริงๆเราตั้งใจจะยกระดับอีเวนต์เนี่ยให้เป็นระดับสากลหรือระดับโลกเพื่อเราต้องการที่จะสร้างเอ่อ fanbase หรือพื้นฐาน foundation ของอีเวนต์เนี่ยให้ประเทศไทยให้ให้แข็งแรงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขยายขยับขยายไปหลาย ๆ ที่ที่อื่นเรื่อยๆ เกินความคาดหวังมากเลยครับ เพราะว่า เอ่อบัตร Early Bird ขายหมดภายใน สาม นาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยมาอีก สามพัน ใบก็หมดภายในแป๊บเดียวเลย ก็เกินความคาดหวังมากครับ เราต้องขอบคุณเอ่อทรัพย์สินจุฬาก่อนเนาะที่อนุญาตให้เรามาจัดเอ่อสถานที่กิจกรรมแบบนี้ใน เอ่อ location แบบนี้ซึ่งจริงๆก็มันก็ยากที่จะเอ่อดีลหรือว่าที่จะเอ่อจัดงานอีเวนต์ประเภทนี้ในกลางเมืองได้นะครับแล้วก็สามารถดึง traffic คนมาได้ สามสี่ พันคน ผมว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อตอบโจทย์แล้วเกินเกินความคาดหวังของเราของเรามากครับจุดเป้าหมายของเราในในในการจัดอีเวนต์ครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนะครับก็เราตั้งใจว่าเราจะจัดอีเวนต์เนี้ยให้เอ่อเยาวชนเนื่องจากว่าเอ่อหลังจากโควิดมาเนี่ยมันช่วงโควิดมาเนี่ยเราไม่ได้จัดอีเวนต์เลยเราก็เลยรู้สึกว่า มันทุกคนอัดอั้นนะเนาะไม่ว่าจะเยาวชนเองก็ตามหรือว่าเอ่อบุคคลแถวนี้ก็ตามนะครับผมว่าทุกคนอยากมาเที่ยวคอนเสิร์ตซึ่งในอนาคตเนี่ยผม ทาง ดี วี เอท เองหรือว่าทาง Flex เองเนี่ยมีความคิดหรือมีแนวทางที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตที่เป็นอาจจะเป็น Ticket Reuse หรือว่าทุกอย่างเป็น Renewable Energy นะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อไม่กระทบเอ่อกับสิ่งแวดล้อมเราตั้งใจว่าเราจะคงเราเราจะจับมือ collaboration กับทาง Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า แล้วก็ทรัพย์สินจุฬาเนี่ยไปเอ่อเรื่อยๆนะครับตอนเราก็รอติดตามปีนี้ดูว่าเราคงเราจะมีเอ่องานอีเวนต์ใหญ่นะครับก็คือสยามฮาโลวีนอีกรอบปีครั้งที่สองนะครับในจัดที่เดิมเลยที่สยามสแควร์ก็สามารถติดตามผ่านช่องทางเอ่อเพจ ดี วี เอ Thailand เพจมนุษย์เมืองใน Facebook นะครับแล้วก็เอ่อเพจหนึ่งร้อยสี่จุดห้า Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ด้วยครับ
สำหรับช่วงนี้ผมยังคงอยู่ที่วัดหัวถนนนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี สัปดาห์นี้จะพาไปพูดถึงเรื่องราวของงานประจำปีที่สำคัญของวัดหัวถนนก็คือ พิธีแห่องค์หลวงพ่อติ้วครับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชุมชนแห่งนี้อายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีทำไมถึงต้องมีการแห่เป็นประจำทุกปี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า เมษายน ติดตามได้กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี รับชมได้ในช่วงนี้ครับ
หลวงพ่อติ้ว พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพนัสนิคม ซึ่งแกะมาจากไม้ติ้ว ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ สองร้อย กว่าปี ก่อนสร้างวัดหัวถนน ซึ่งมีสาธุชนให้ความศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น
กลับมาจะเจอกับเรื่องราวของวัดหัวถนนกันต่อนะครับที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับทราบว่าจะมีการจัดงานเพื่อแห่องค์หลวงพ่อติ้วไปรอบชุมชนทุกปีปีละหนึ่งครั้งเพราะเหตุใดถึงต้องมีการจัดงานทุกปีครับพระคุณเจ้า
ก็คือการจัดงานนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ คือผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ารู้ความก็แห่กันแล้ว แม้แต่หลวงพ่อชาญ จึงมีอายุอายุร้อยกว่าอยู่ที่วัดบางบ่อ พื้นเพของท่านมีญาติอยู่ที่นี่ท่านก็เคยมาพัก ตอนเด็กๆท่านก็เคยอยู่หัวถนนนี่ ตอนบวชตอนเป็นหนุ่มท่านก็เคยมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาตมาพุทธาภิเษก วัตถุมงคลหลวงพ่อติ้ว ก็ไปกราบอาราธนาท่าน ที่จริงกราบอาราธนาท่านสองรอบ รอบแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ท่านเมตตา นั่งอธิษฐานจิตเหรียญย้อนยุคที่คณะกรรมการ ท่านได้สร้างเพื่อเป็นการฉลองตำแหน่งเจ้าวาดอาตมา ก็ไปให้พระทั้งหลายนี่ท่านนั่งอธิษฐานจิตที่กุฏิท่านก็คือได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงพ่อชาญนี่แหละรูปหนึ่ง ท่านก็บอกว่าและปีอาตมาก็วางฎีกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านก็ยังพูดถึงอ๋อวัดหัวถนนแล้วรู้จัก ตอนเด็กๆเคยไปแห่พระกับญาติ เอาหลวงพ่อติ้วแห่รอบหมู่บ้านแล้วค่อยเข้ามาสรงน้ำความจำของท่านในเวลานั้นเลิศมากนี่คือก็คือแสดงว่า ประวัติการแห่เนี่ยไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ นะการจัดงานหรือการแห่เนี่ยก็จะพ้องกันต้องกันว่าวันที่สิบเก้าเป็นวันแห่หลวงพ่อติ้วรอบหมู่บ้าน เมื่ออาจจะมีงานสามวันก็เริ่มสิบเจ็ดถ้ามีงานห้าวันก็เริ่มสิบห้า แต่วันที่สิบเก้าไม่เปลี่ยนแปลง เอาหลวงพ่อติ้วแห่รอบหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังแห่อยู่ ก็แห่นี้ตอนนี้ก็ไปตามถนนที่เป็นถนนคอนกรีตบ้าง แอสฟัลต์บ้างไม่ได้ไปตามท้องนา ด้วยเหตุที่ว่าไม่ไปตามท้องนารอบหมู่บ้านเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าชุมชนมันขยาย ขยายออกมากมีจำนวนบ้านเพิ่มขึ้น ไม่มีช่องที่จะให้หลวงพ่อติ้วเข้าแล้วติดขัดไปหมด ก็เลยมีมติกันว่าให้แห่ตามถนน แต่ก็รอบหมู่บ้านเหมือนเดิม นะนี่คือการจัดงานเนี่ยมันเป็นประเพณีมาเป็นร้อยปีถ้าถามอาตมาว่าปีนี้เป็นปีเท่าไหร่ อาตมาก็เคยถามคนรุ่นปู่ไปก็เขาก็ตอบไม่ถูกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ เขารู้ความเขาก็แห่งานหลวงพ่อติ้วแล้วเที่ยวงานหลวงพ่อติ้วแล้ว แต่มีหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ คืออุโบสถหลังเก่าที่อาตมาไปค้นเจอหลักฐานก็คือเอกสารว่า โบสถ์วัดนี้มีโบสถ์หลังเก่าอยู่หลังหนึ่ง ได้วิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รศ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะนี่คือการแสดงยืนยันได้ว่าวัดนี้ มีชุมชนเก่าแก่มาก่อนหน้านั้นแล้ว จึงมีการสร้างวัด ก็ลองมาสัมผัสดูสาธุชนญาติโยมทั้งหลายก็ถือโอกาสนี้แหละเชิญชวน ให้มาแห่องค์หลวงพ่อติ้วในวันที่ สิบเก้า เมษายนทุกๆปีเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะมาร่วมแห่องค์หลวงพ่อติ้วในวันที่ สิบเก้า เมษายนของทุกปีนะครับซึ่งปีนี้ก็สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้กันได้นะครับมาพบกับเรื่องราวของผู้คนที่เดินทางจากทั่วประเทศมาดูความศักดิ์สิทธิ์นะครับมาดูความศรัทธาของผู้คนในชุมชนในวันที่ สิบเก้า เมษายนในปีนี้ได้ครับ
ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิติศักดิ์ไฮดรอลิกมาร่วมรักโลกไปกับเรา ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สาม สาม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งธุรกิจที่ร่วมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งลดพื้นที่ในการจัดเก็บลดขยะในชุมชนด้วยการบีบอัดเพราะในขณะนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดเก็บและลดขยะต่างๆให้เป็นศูนย์ในสถานประกอบการก็ให้ความร่วมมือจัดเก็บขยะให้ดูสะอาดตาจัดเป็นระเบียบด้วยการบีบอัดด้วยเครื่องอัดเศษวัสดุเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บนอกจากนี้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในชุมชนว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนจัดเก็บขยะให้เป็นระเบียบมากขึ้นและสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนจึงเกิดแนวคิดการทำ ซี เอส อาร์ บริษัทให้ชุมชนด้วยการมอบเครื่องอัดเศษวัสดุให้ชุมชนที่เขตอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเพื่อลดขยะกระจายในชุมชนจัดเก็บให้เป็นระเบียบประการสำคัญคือการสร้างรายได้ให้ชุมชนเดี๋ยวเราจะตามไปชมอีกหนึ่งบริษัทที่ผลิตเครื่องอัดเศษวัสดุ มาร่วมรักโลกไปกับเรากิติศักดิ์ไฮดรอลิก กิตติศักดิ์ไฮดรอลิก มือหนึ่งงานด้านรักโลก รักสิ่งแวดล้อม ด้านรีไซเคิล มีผลงานกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนมากมาย ทั้งออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องจักรรีไซเคิลทุกชนิด เครื่องอัดไฮดรอลิก ทั้งขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็ก หรือติดตั้งไว้บนรถ มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพ ความแข็งแรง โครงสร้างใช้เหล็กมาตรฐานอย่างดี มือหนึ่งด้านรักโลก ประสบการณ์กว่า สิบ ปี สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สาม สาม ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สาม สาม มาร่วมรักโลกไปกับเรา กิตติศักดิ์ไฮดรอลิก ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิตติศักดิ์ไฮดรอลิก มาร่วมรักโลกไปกับเรา ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สาม สาม
สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะ สำหรับใครที่พลาดการรับชม สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้า และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ